คอเป็นปล้องหรือคอมีสร้อยสังวาลเป็นความเชื่อโบราณ บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีบุญวาสนาดี ซึ่งบางครั้งอาจไม่ได้แสดงออกมาในรูปแบบของทรัพย์สินเงินทอง แต่ในแง่ของโชคชะตาและความปลอดภัยในชีวิต บางคนมีชีวิตที่ดูเรียบง่าย แต่กลับผ่านพ้นเหตุร้ายแรงมาได้ โดยไม่มีอันตราย เช่น อุบัติเหตุครั้งใหญ่รอดตายมาอย่างปาฏิหาริย์ อีกกรณีหนึ่ง การมีโชคลาภในช่วงชีวิตที่ไม่คาดฝัน เช่น เคยยากจนมาตลอดชีวิต แต่พออายุเลย 50 กลับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 หรือได้รับมรดกที่ไม่คาดคิด ลักษณะคอเป็นปล้องเปรียบเสมือนต้นไผ่ที่แข็งแรง มีความอดทน และเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญงอกงาม คอที่มีสร้อยสังวาลเหมือนเส้นคาดรอบคอ เชื่อว่าเป็นเครื่องหมายของการปกป้อง และการนำพาความโชคดีมาในชีวิต แม้ลักษณะทางกายภาพอาจเป็นเพียงส่วน